สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีตอนสวยๆเนาะตอนนี้อูมาเฮือนตุกตาเนาะแลวกับกุกกิกสิไปหาน้อเนาะแต่ว่าตุกบ่ได้ไปนำเพราะว่าตุกเก็บแคลตุกไปลกแคแคลแล้วเลือดออกแคลมืดคืนเลยเลือดออกมืดคืนเลยก็เลยแบบบ่ได้ไปนำส่วนอูกับกิก๊ิกสิไปหานอ้อยู่ฝักน้ำซานมาแกงกินสวยเนาะเพราะว่าอันใบกิงแกงนอไลมือละกุกิกแนะนำว่าอยู่ฝักเนมีอูก็เลยส่วนกุกิกไปนำเนาะ เสื้อนีนกนุ่งเสื้อตุกเนาะเพราะว่าอู๋เขาเอาโซงมาให้สก,กูลมาให้แม่น้องตุกมาลิ้นซื่อแต่ว่ามาละอยากไปหานอแล้วก็เลยกุกกิ้กไปนำกันสบายดีกล้องเนี่ออเอ้ยอ๋อดีดีดสบายดีเดี๋ยวดีได้ส่งผมไหมมอ,อไปทางน้ำสาระนะทุกคนเดี๋ยวให้บึ้งเนาะหนึสองสามนี่ นี่จะไปทางไปน้ำซานว้าวได้กินหรอะไรค่ะฮะแซ่บบอบ้านบ่ชมชมอันนี้มะแงวงู้บอบพะซาทางไตเอิญมากอ่นเนี่ยมาคอแลียนมาคอเรียนน่นาปักทุกพะซาไตเอิญมากกันเลยละคะ่ะชมเพ้อนี่ทางไปฮาหนอย่างไปมงังงมนุ่มพนะซาไตเอิญมากจังเลยเออ อันนี้ม็นทางไปหาหน้อทุกคนกิกกะว่าได้พอกินบ่นนี้งาจา่ะโอ้ยทำไมพูดเยี่ยงนั้นเหมือนด <c oughs> เดอน,นแม่ปล่อยต่วเออ,อมีหมามีกระโปรงคนนแม่ลหรออันนี้เป็นน้ำสานที่อู้มามาอันลอยตลอดต่อจะไม่ได้มาแล้วเดี๋ยวนี้ เอาตัวก็ไปแอบทุกมือว่ะม,มันขันแล้วก็ฝนตกมาล่ะอืะอผ้าเสือ้อนี่เบิ่งผูผ้าปลาไม้เดี๋ยวไปเจอกันยุป้านอทุกคนนี่ทุกคนมาละเห็นนอแล้วจะเป็นนอตาผู้ออไรนออยู่ดิเออน,อนี่นอนี่ยนออันนี้เห็นยัง นี่เดียข้แขง่ะเป็นน้ำซวนของเขาอะเออตะวาย้วยเอาแข็งไปปะเจ้าแข็งพูดนี่อีกนี่อีก แกโคตรแก่เลยเอาเท้ากองเอ้ยว่าส่วนบุกเขาตกลงแล้วไม่หน่อยน้อยพคนเลยนีดมีดกลอามามีดเข้าเฮ้ว่า มีถุงเงนเนาะอู้หูก็มีเนาะีกมีมีมีาเอเน็ตงงเหอน็อูเออมีแดปคุณแดอือชือบให้เาคุณไปคุณเลยเอ้ นี่นาะอันนี้ก็นยังเริ่มที่ล่าไอ้ล่ะเอ๊ะหยิบโอ้ยเบอร์อือเอาไี้มาดูไอ้ขำจิกฝันเหรอดูมีนแทงบกเขาไอ้ขำแม่นอ่ะอือเอามีนมาบ่เธอจี้แม่เข้า,าอ่ะนี่เห็นบ่นี่ มาบวกเขาสามอันนี้มีแม่เขาฟันฟืนแม่ตัวฟันฟนืนนี่อันนี้ไหนมีอันนี้เก็บเอาคุณก้องจุกลงในกินปก,กมมิดหรือมีอันนี้ <c oughs> ตามส่วนห้สิหัก อะ้รสีสีโอ้โอไหนอย่างน้อยเรากับกล้องขอดูหน่อยโอ้บุไดแป้งอันนี้น้อยนึงสีอามันแค่เดืออันนี้จะน้อยสนุะอืมโน่นันเอาอะไรได้หรอวะโน่นันน่ะโอบุไดนะกับมันขาเนี่ยเห็น ได้แล้ว่ะ <c oughs> ทิมบ่ทิมทิมไปบบบ้บบ้บบบบ,<อ>บมัมีคนเขี้ยแล้วมันก็บ่บออกอ,อ,กอ่อยพูเท่ด้ค่อยวาวเท่ได้นี่ จักเด็กกันยานวะอเอายานก็ยานอันเชีเ่ยวนี่คือบุกเขี้ยมันน่าสูนต้นไม้สีเขี้ยวนี่ก็มีนะลงมาท่าเดนะ้อเรากับกล้องลงมาท่าเด้อกลอ้องสั้นขนาดหนอแมนเจ๊พี่เพราะว่าข้ามาผูอู้ไม่ได้เอาโผล่มา,นานุน อูเอามาึ้ออันนี้นก้อน,น,อนอทนีเดี๋ยวเรา,าไปเดี๋ยวมีหมไม่้นขึ้นไปเลยขึ้นไปด้านนี้ก่อนไหม <c oughs> เออเขาว่านอาซึมนี่แหละค่ะมาลา่หน <c oughs> อือม,มาได้คหนแต่เราไม่ เรากลัวกล้องมันจะสั่นคุกยินะโอ้โหคุกยิงมาดูหน่อนนี่ว้าหน่อยเยอะจังโอ้โหเราเกือบตายแล้กล้องอะเอ้อจะไปดีจะไปดีโอ้โหลืมลืมยืมโกโปรตรุกมาให้อะอ้าหนอยอยู่ในนี้เต็มเลยทุกคนอืม แม่น้องพุกเกียมเหล่าเกียมเหล่ามั้ยเนี่ยเกียมเหล่านอนมันงองอันนี้จะเป็นดินกับเจ้าแล้วขเจ้าซีอันข้าเจ้าซีอัน,จ,อนจูดจูดมันค่าเจ้าเชียใไห้คะก็เลยต้องได้จำเป็นต้องจูดต้นไผ่ ก็เลยเขาก็เลยมาหาหน่อนเนาะเก็บๆพวกกิ๊ก,กนี่เขาเห็นนอนอนนี่เนาะทุกคนเห็นบอกไม่รูอซุ่มนี่นี่มันออนเนาะกิ๊กเนาะมันถือกันนะเนาะ Cái cháu chui nó lại như thế này đúng không ạ? Này, nhìn nhau nữa Này Kích Nó còn เขาไปเจอกันซุม่มไหมเนาะนอคอดินเอาอค่ะ,ะ,ะมื่อกี้กองปิ้นมาใส่นาเขาอืออือ,อขาดไปแทะนี่อุ้ยอ่ะหมดหมดหไปไปไปี่เห็นหนาหนึ่งเนาะไปได มอเราเออนับักก็เราอเอ่อไ้ดูจะเป็นจังดไดใดอยู่ทางน้านซัมบ้าใช่ไหมฝน้องความยุ่งยากของการหรนาน้ะนอนนี่<อ>เจ็บเอวใช่ไหมอ,อืมตัวนัน้นแหละ ลูกหม่คำแบบนันเด้อ้งองนเหรอสลามล้านาอคเข้าไปได้ยังไงเราเข้าได้นะฉันเห็นหนอสองสามหนอฉัไม่รู้ว่าเข้าได้ ให้เขาซอกนอดีโอ้ก่นอไวะเออนี้ยขับเข้าไปเลยมุดด้วยมันมุดลเข้าไปวะเอาผ้าฟันออกเมุดมุดมุดอนดบจไปซอกนออ่นะ ทามุดออาคนาะไปปีนีะไปอูบังหมือนเนาะเนาะยังไงป้าได้ละเอาอีกไอ้้าเอาอีกหน่อยนี่เดี๋ยวมีนอเดียวนี่นี่น่อขนาดอันนี้ก็นอ้อยอันก็นอเอย ยับอีบอ่หาหาิตให้ความลบ้าันไปซื้อต่อมยใคเด้อม่ค้ก็ยังคาย่อีกเนาะอันนี้่ต่อเด้อต่เด้นเพิ่นโอ้คยนดีกัไรกูแมนดีนอนหึงว่ะอ๋อม่น่ะแม่นนอมนอนไม่หมด เราคุา anyway. น้นด้วยเ้ย้ยเฮ้้ยเฮ้เฮ้ยเเฮ้่เฮ้ย้ลยเน ยังไงบอสคนละนอไม่เนอกเดียวกันคือเท้าว่ามีมดเนาะเข้าไปนางในอยู่เหนอเนาะมดโคตดไล่เลยมดอันนี้แค่เป็นมดุดยางยืดอีกคำเขาอีกตนเ,นเจ้ายานจะโอบอะไรกัน <c oughs> อย่าเข้าลึกลลยอโอ้โอ ที่ไหนครับดินนะภาคพั่นอกระเบุญปัญญาเอานอนนอตัวเจ้าซับแล้วนะได้แล้วมันนอหมดละไปออกไปเอาไปได้เอ๊ะจะขำไงี้ยเจ็บจัโอ๊เอาไม่ได้จริงๆรินอหนี้ที่คายมันเยอะ่ะมีการท้ายมันเยอะนอนอกจากป้ามาละ กูปูงยาวะกูยายายาแบบเขาทุกคนนอเขาทีเอารูปนอผงวาดรูกหนังสือ ไปสิตล์ลำเปย์ทงดูเป็น,ปนวันนอานักน,น,น,นอยอนยาวแหนส่วนยาเอลี่พี่ลีอ,อู้ผักมุกบวบปองอยู่นี่เลยเป็นปูก็แน่นอ่ะอือแม่นแหละแม่ขเมาเห็นนอนหนึ่งอ่ะค่ะน,นอนบอกยิงเยอะแล้ก็เจ้าจับ,จบอ,อะไร ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันยุ่งเงินเนาะเดี๋ยคาร่าคุณนี่ปะเอ็เห็นเอาน่อยุ่งคุณบม่พอกินเอาน่อยุ่งเงินอันนี้เป็นหน่อบ่งบานนี่ปูปูกว่าแม่ปูกว่าอ๋อลดลดลดในอ่อน้อือเออคุณเลยพุดทำไม พูดง่ายแท้ะวะแค่ห้าอยู่นี้จะโด,ดนเนาะพ่อทุกคนมาเลยวจิ้มอือโอ้โอนี่นอตบงหวานมันที่มีรสชาติหวานหวานแต่แกง,แกงจางเน,น,นาะเอาห้ามาเพื่อกระไดได้ไปเดี๋ยวเอาหน้าไปปอกก่อนให้ไล่บอสเอาหน้ามาเท่ งนานแก่งไปเบริรงที่ซองน้องตุกเด้อก็ซีหงันทาแหละงามนไปน้องตุก๊กพึ่งกำลังการกำลังก่อระคะถาระคาถาซีกว่าจะได้มาใช่เดือนง่ายง่ายเด้อพี่เด็กมาท่องอ่ะอ่อนท่นนองหน้อยอยู่พี่นะตามมาดีคะจะตามมาค่ะเขา,าก็หมั่นซีแบ่งอาหารละเจ้าบอกเขามาก่อนถ้าเขาเบื่อแล้วล่ะ นี่เนาะอืมม่สิไปหาฟักเนยอีกเนาะเดี๋ยวปอกงอกกันทุกคนเดี๋ยวปอกงอกแล้วก็สิแกี้พกินเนาะเดี๋ยวไปเจอ ตอนคลิปแก่เนี่ยไปเจอกันยูสองน้องตุ๊กเดือสิให้น้องตุ๊กเป็นคนถ่ายคลิปแก่ส่วนมืเมื่อไงส่วนคลิปนี้อูก,กับคลิปิดคลิปไปเพียงคร่านี้นะเพราะทุกคนกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้เด้อดูคลิปเที่ยวดีเลยวะชงสัเงี้ย